วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำเอ่อคลองเต็มสองตลิ่ง ประเพณีเก่าโบราณช่วยกันสืบสานอย่าทิ้ง วัฒนธรรมงามยิ่ง ประเพณีลอยกระทง
ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา ขอเชิญเที่ยวงานลอยกระทง รื่นเริงบันเทิงทุ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ บรรยากาศภายในงาน เราจะพาท่านย้อนไปถึงยุค หกสิบ ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นไอของความเป็นไทยสไตล์เรโทร ท่านจะได้สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำยามค่ำคืน ที่เต็มไปด้วยกระทงมากมาย ภายในงานท่านยังจะได้พบกับกิจกรรมดีๆ และแสงสีเสียงอันตรการตา มีทั้งการแข่งขันพายกะละมัง รับประกันได้ว่าจะสร้างรอยยิ้มให้ทุกท่านที่ได้ชมอย่างแน่นอน อีกทั้งยังมีการประกวดตกแต่งเรือพ่อค้าแม่ค้าที่ท่านจะได้ชมความงดงามแบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน รวมถึงการประกวดขวัญใจแม่ค้าที่จะโชว์ความสามารถบนขบวนแห่ทางเรืออีกด้วย และที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้คือการประกวดสาวเหลือน้อยบ้านนาธิดาลอยกระทง เป็นการรวมตัวของผู้สูงอายุที่มีสุขภาพแข็งแรงและมากความสามารถสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่มาร่วมงาน เรายังมีคูปองรับประทานอาหาร ในอาคารฟู้ดคอร์ทมูลค่า ห้าร้อย บาทจำนวน ห้า รางวัล พร้อมของที่ระลึกมอบให้ท่านที่แต่งตัวเข้าคอนเซปต์เรโทรของเรา พิเศษสุดนักท่องเที่ยวท่านใดที่ถือกระทงมาลอยในตลาดน้ำสี่ภาค เรามีแพ็กเกจสุดพิเศษสำหรับการนั่งเรือพาย สามสิบ บาท เรือสะเทินน้ำสะเทินบก ห้าสิบ บาท ที่จะพาท่านล่องเรือไปลอยกระทง ในเวิ้งน้ำที่สวยที่สุดของตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา เรียกได้ว่าจัดเต็มกันทั้งพ่อค้าแม่ขายไปจนถึงนักท่องเที่ยวกันเลยทีเดียว ที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา ขอเชิญเที่ยวงานลอยกระทง รื่นเริงบันเทิงทุ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ อย่าลืมมาเที่ยวงานลอยกระทงที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา รับประกันความรื่นเริงบันเทิงทุ่ง
มาเรามาช่วยกันรำวงมาลอยกระทงเพื่อขอขมา จุดธูปบอกแม่คงคาที่ที่ผ่านมาลูกขออภัย จันเพ็ญเริ่มสาดแสงท้องฟ้าแดงเผาเทียนเล่นไฟ ประนมมืออธิษฐานลูกขอบนบานเอาไว้ ขอให้เจอคนจริงใจ ในคืนวันลอยกระทง